นี่คือพนักงานเซเว่น อยู่หอพัก กินแบบมนุษย์เงินเดือน มาม่าต้ม
เงินเดือนยังไม่ออก
เป็นไงชีวิตมนุษย์เงินเดือน เช่าหอ รู้สึกยังไงครับผม
โอเคก็ดี
กินคนเดียวเลยนะ ไม่แบ่งตากล้องอ่ะเอาคนเราอ่ะ กินร้อนๆด้วยนะ กินเสร็จแต่งตัวไปไหม
โอ้ยยังหมดเที่ยงครึ่งเลยมึงรีบไปไหนอะโอ้ ก็บอกว่าเขาเข้าบ่ายโมงครึ่ง
ล่ะกะบ่าย
เออ
ลองแนะนำด้วยว่า ทำงานเซเว่นมีกี่กะ
สามกะ
กะไหน
กะเช้ากะบ่ายกะดึก
มันเข้ากี่โมงเลิกกี่โมง
กะเช้าเข้าตั้งแต่เข้าก่อน7 โมงเลิก4 โมงครึ่งถ้าเป็นกะบ่ายเข้าบ่ายโมงครึ่งเลิก4 ทุ่มครึ่งแล้วก็ผัด แล้วก็กะดึกเข้า3 ทุ่มครึ่งเลิก7 โมงครึ่ง
ติ